โอ้ ไปดูตัวแรงของเสี่ยรอนฮะลงแล้วครับ ฝั่งขวา ไหวไหมนั่นน่ะ ต้อนรับนะฮะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS โอ้ อะไรจะโหดขนาดเบอร์นี้ เสี่ยรอนนะสายหัวเลย แม่ ยกก็ไม่ได้นะครับสายไฟอยู่ข้างบน นี่คือตัวแรงตัวเก่งของเสี่ยรอนนะครับ คันที่กระโดด ยกล้อตั้งแต่ก้นบ่อนะฮะ ให้กับเราได้รับชม หลายคนก็อดสงสัยครับว่า เสียไปเท่าไหร่จ่ายไปเท่าไหร่ เสี่ยรอนบอกว่าซ่อมแค่หลักร้อยนะไม่ถึงพัน คันเก่งนะเสี่ยไม่โดดแล้วนะคันนี้ <laughs> เดี๋ยวต้องเอาแมคโครมาผู้ชม แต่ขอหน้าไม่มี แม่เจอดินน้ำน่วมครับตะแคงลงไปเลย มาแล้วครับพระเอกของเรา Hitachi ZX 200 ในเวอร์ชั่นที่ 1 หรือ 3 ยังไม่ชัดเจนครับเดี๋ยวต้องรอให้เข้ามาใกล้ก่อน แม่ทำท่าว่าฝนจะตกฮะลมแรงดี ดูทรงแล้วน่าจะเป็นรุ่นหนึ่งนะ ระวังสายไฟแล้วนะครับเสีย แน่นอนฮะรุ่นหนึ่งนะครับ ทำแมคโครมาแล้วก็แป๊บเดียวแหละครับ ถ้าเกินภาระหน้าที่ของแมคโครก็ต้องเป็นเครนนะ แหมเราเข้ามากันไม่กี่นาทีคุณผู้ชมแต่ว่าเจอเหตุการณ์ที่ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับหลายเหตุการณ์พอสมควร เรื่องติดลมนี่เขาบอกว่าไม่เหนือฮะไม่เหนือความคาดหมาย เป็นเรื่องปกติแล้วครับ โอ้เถ้าแก่น้อยเนี่ยฮะขับเองเสียรอน ยังไม่ดันนะครับเดี๋ยวต้องมาเช็คทางก่อน มาทำความเข้าใจฮะกับคนขับ โดนช้อนแล้วครับท่านผู้ชม ยก ตรงไหนที่น่วมฮะก็พร้อมที่จะเทเลย โอ้ แม่ ทั้งลูกพี่ลูกน้องท่านผู้ชม ขับกันได้มันจริงๆในทีมนี้ เอาเราคงจะได้เห็นบทบาทแบบนี้นะครับไปเรื่อยในช่องเราเข้ามาเกาะติดสถานการณ์แบบนี้ฮะให้กับ FC แล้วก็ผู้ที่มีคน ความชื่นชอบเนี่ยนะฮะใน เสียงของเครื่องยนต์แรงๆแบบนี้ ของจริงนะผู้ชม เชลอนสายไฟ มันถึงแล้ว อ่ะ ซ่อมติดแล้วครับ เบิ้ลตัดสับระเบิดของเรา ดับกลางอากาศอีกแล้ว อาการนี้คือ ปั๊มฮะตันแล้ว เรียบร้อยนะฮะในคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตาม ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ